ในอีกไม่กี่อึดใจนี้คุณกำลังจะได้ค้นพบวิธีที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณจากที่บ้าน โดยที่คุณไม่เคยจะรู้มาก่อน และทำให้คุณมีอิสรภาพด้านการเงิน โดยการใช้ประโยชน์จาก ห้า เทรนด์ที่กำลังบูมอยู่ในขณะนี้ แต่ก่อนที่ผมจะบอกคุณว่าต้องทำยังไง คุณคงจะสงสัยว่าทำไมการสร้างรายได้จากทางอื่นถึงสำคัญต่อเรานัก งั้นผมจะขออธิบายแบบง่ายๆว่าพวกเราทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่มีหรอกไอ้ความมั่นคงในหน้าที่การงาน เศรษฐกิจก็ไม่แน่นอน และธุรกิจส่วนใหญ่ก็ย้ายไปนอกชายฝั่ง นั่นทำให้ผู้สมัครงานล้นตลาด และด้วยการใช้งานของเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ตำแหน่งงานถูกแทนที่ และผู้คนต่างตกงานกันมากขึ้น เงินบำนาญก็น้อยนิด ในขณะที่ค่าครองชีพของเราสูงขึ้น แต่เงินเดือนเรากลับเท่าเดิม และที่สำคัญ ผู้คนมากมายต่างมีชีวิตกันยืนยาวมากขึ้น นั่นแปลว่าพวกเราในขณะนี้ต้องการรายได้เสริมเพื่อจะหาเลี้ยงครอบครัวให้อยู่รอด ถ้าคุณเหมือนกับคนส่วนใหญ่ คุณควรมาถึงจุดที่คุณคิดว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะควบคุมการเงินในอนาคตของคุณ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายจนเกินไป คุณต้องการที่จะหายานพาหนะที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ แต่ที่สำคัญคุณต้องลงมือทำ เพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถทำแทนคุณได้ งั้นแล้วคุณจะสามารถทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงมันได้น่ะเหรอ อย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจหลักสี่วิธีในการสร้างรายได้แบบสมัยก่อน และผลว่าทำไมมันถึงไม่ใช่วิธีที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ วิธีแรกเราก็รู้ๆกันอยู่ นั่นคือการสมัครงานเพื่อที่จะกลายเป็นลูกจ้างคนอื่น แล้วก็เอาเวลาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน คุณทำงานให้กับคนอื่น และพวกเขากำหนดกฎทุกข้อ พวกเขาเป็นคนกำหนดว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่ เวลาคุณทำงาน และเมื่อไหร่ที่คุณจะพักผ่อน และการที่คุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นั้นก็เพราะคุณรู้อยู่แก่ใจแล้ว ว่าการเป็นลูกจ้างไม่สามารถทำให้คุณมีอนาคตอย่างที่คุณฝันไว้ได้ อย่างที่สองนั้นก็คือการทำธุรกิจส่วนตัว แต่ครั้งที่คุณต้องเอาเวลาไปแลกเงิน แต่ต่างจากลูกจ้างคุณสามารถสร้างรายได้ที่มากกว่า แต่ลืมนะว่าทุกๆบาททุกสตางค์ที่คุณหามาได้นั้นมาจากคุณ ทุกๆเดือนคุณเริ่มต้นจากศูนย์ และเพราะแบบนั้นความกดดันเลยมาอยู่ที่คุณตลอด ถ้าคุณเคยทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะรู้เลยว่าผมหมายถึงอะไร อย่างที่สามคือการสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ และจ้างลูกจ้างเพื่อให้พวกเขาทำงานแทนคุณ แต่ขณะที่มันฟังดูดีมากๆในเชิงทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงคือคุณต้องมีทุนและทรัพยากรมากพอในการที่จะเริ่มทำงาน และคุณต้องทำงาน หกสิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์เป็นระยะเวลาหลายปี และคอยแบกรับปัญหา ความกดดัน ความรับผิดชอบต่างๆที่เข้ามา ในขณะที่คุณไม่มีการันตีอะไรเลยว่าธุรกิจที่คุณสร้างอยู่จะคืนทุนให้กับคุณ ในการค้นคว้าพบว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจที่เปิดตัวใหม่จะล้มเหลวภายในระยะเวลา สอง ปี อันดับที่สี่ คือการเป็นนักลงทุน นักลงทุนนั้นจะสร้างรายได้แบบ passive income ที่จะจ่ายเงินให้กับคุณ และรายได้นี้คุณไม่จำเป็นจะต้องลงมือทำงานเอง อีกครั้งที่มันฟังดูเป็นไอเดียที่ดี แต่ว่าคุณจำเป็นต้องมีเงินทุน และส่วนใหญ่ต้องเป็นเงินจำนวนมากซะด้วย หลังจากที่คุณมีเงินแล้ว คุณจำเป็นจะต้องรู้ว่าคุณจะลงทุนที่ไหน เมื่อไหร่ ยังไง การลงทุนอาจจะเป็นธุรกิจที่ดีสำหรับคนที่มีเงินและประสบการณ์ แต่มันไม่น่าจะใช่ตัวเลือกของคนทั่วๆไปสักเท่าไหร่นัก โอเคครับ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการเป็นลูกจ้างหรือทำธุรกิจส่วนตัวนั้นไม่อาจจะทำให้คุณไปถึงจุดที่คุณอยากจะไปได้ ส่วนการทำธุรกิจขนาดใหญ่หรือการลงทุนนั้นต้องใช้เงินและประสบการณ์เป็นอย่างมาก แถมก็ยังไม่มีการันตีว่าจะสำเร็จ แต่ข่าวดีก็คือในโลกแห่งการเงินสมัยใหม่ มันมีทางที่ดีมากๆสำหรับการสร้างรายได้และไลฟ์สไตล์ในฝันของคุณ และมันยังมอบอิสรภาพที่จะทำให้คุณมีความสุขไปกับมัน และนอกเหนือจากนี้มันยังสามารถทำให้คุณสร้างรายได้ที่มั่นคง และเป็นที่น่าพอใจอย่างมาก เพราะรายได้นี้มันไม่ได้เพียงแค่เข้ามาในแบงก์ของคุณทุกๆเดือน แต่มันก็ยังเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนอีกด้วย คำถามก็คือ คุณจะสามารถสร้างรายได้ที่ผมกล่าวมาในข้างต้นนี้ได้ยังไง คำตอบนั้นง่ายมากครับ การสร้างรายได้ที่ง่ายและเร็วที่สุดก็คือการใช้ประโยชน์จากเทรนด์หลากหลายเทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ และนี่ก็คือ ห้า เทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆในยุคนี้ อย่างแรกก็คือโซเชียลมีเดียและอย่างที่เรารู้กันมันเป็นเทรนด์ที่มาแรงที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ และ สาม สื่อที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Facebook Twitter และ LinkedIn ซึ่งในขณะนี้ครอบครองทุกช่องทางของการทำธุรกิจออนไลน์ และถ้าลองมองในเว็บไซต์ต่างๆ คุณก็จะพบว่ามีการใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียกันแทบจะทุกที่และทุกอย่างที่เขาทำ และเหตุผลมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แค่ Facebook อย่างเดียวก็มีผู้ใช้งานมากถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนในทุกๆเดือน Twitter สามร้อย ล้านคน และ LinkedIn เป็นระบบสื่อสารที่แนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะทำธุรกิจแบบจริงจัง และในขณะนี้มีผู้ใช้งานมากมายถึง สองร้อย ล้านคนต่อเดือน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบันนี้ และเทรนด์ที่สองก็คือออนไลน์ช้อปปิ้งอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าอินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนวิธีการซื้อของของเราไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าตอนนี้เราสามารถเข้าออนไลน์ หาสินค้าและชำระเงินโดยใช้เวลาไม่กี่นาที และสินค้าก็จะมาส่งอยู่หน้าบ้านคุณโดยใช้เวลาไม่กี่วัน หรือบางทีไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำ และด้วยเหตุนี้ร้านค้าวางแผงหลายแห่งจึงเปลี่ยนไปทำการค้าแบบออนไลน์ ซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาประหยัดเงินได้หลายล้านบาทเลยทีเดียวเชียว และนี่จึงนำพาพวกเราไปสู่เทรนด์ที่สาม นั่นคือเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต automation วันนี้ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงและสร้างระบบอัตโนมัติในธุรกิจของเราได้ คุณสามารถวางสินค้าออนไลน์และติดต่อลูกค้าผ่านทางอีเมล นอกเหนือจากนั้นคุณยังขายชำระเงินลูกค้า และหลังจากนั้นส่งสินค้าตรงถึงประตูหน้าบ้านของลูกค้าคุณ โดยที่คุณไม่ต้องลุกจากเตียงนอนของคุณเลยด้วยซ้ำ และเพราะเทรนด์ออนไลน์ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้น ผู้คนมากมายเลือกที่จะทำงานอยู่ที่บ้านตัวเอง ไม่ว่าจะทำกับบริษัทหรือทำด้วยตัวเองก็ตาม และต่อไปนี้ก็คือเทรนด์ที่สี่ การทำงานที่บ้าน ต้องขอขอบคุณอินเทอร์เน็ตและโอกาสมากมายที่มันมอบให้ ผู้คนมากมายจึงสามารถสร้างรายได้จากที่บ้านอันแสนสุขของตัวเอง ที่พวกเขาต้องการก็มีแค่เครื่องคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เท่านี้พวกเขาก็สามารถประสานงานกับบริษัทต่างๆ หรือผู้คนบนโลกใบนี้ พวกเขาสามารถพูดคุยแชร์ข้อมูลทำธุรกิจและทำสัญญาในทุกๆที่และทุกเวลา ในขณะที่พวกเขาสามารถใช้เวลาอยู่บ้านกับครอบครัว และสร้างรายได้ไปพร้อมๆกัน แต่ไม่แน่บางทีเทรนด์ที่กำลังบูมที่สุดในตอนนี้อาจจะเป็นอันดับห้าก็ได้ นั่นก็คือ Anti-aging ทุกๆ เจ็ด วินาทีมีคนอายุครบ ห้าสิบ ปี และพวกเขาเหล่านี้กำลังรู้สึกกระวนกระวายที่ทำให้ตัวเองรู้สึกอ่อนกว่าวัยให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้คนมากมายพยายามจะหาสิ่งที่จะมาช่วยพวกเขาได้ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่อยากจะดูเด็กและรู้สึกอ่อนกว่าวัย แต่ที่แตกต่างไปในปัจจุบันนี้ก็คือ วงการวิทยาศาสตร์และความรู้ด้านโภชนาการไปถึงจุดที่ไม่ใช่แค่ว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว ปัจจุบันนี้วงการอาหารและยาได้ก้าวกระโดดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถทำให้ผู้คนดูและรู้สึกอ่อนกว่าวัย โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีอันตรายหรือการทำศัลยกรรมเลยด้วยซ้ำ และในที่สุดพวกเราก็สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้สักที พวกเขาสามารถกลับมาดูอ่อนกว่าวัยได้อีกครั้ง และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม anti-aging จึงเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ ตลาดของ anti-aging นั้นได้ทำกำไรให้ผู้ผลิตไปแล้วมากมายถึง สามร้อย พันล้านทั่วโลก และมันไม่หยุดแค่นั้น เขามีโครงการที่จะทำให้เป้าหมายทะลุมากมายถึง หนึ่ง ล้านล้านภายในปี สองพันยี่สิบห้า แถมบริษัทนี้ได้เปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมายทั่วโลกที่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในธุรกิจนี้ และธุรกิจ anti-aging กำลังพุ่งไปรอบโลก และด้วยเหตุนี้โอกาสที่ตัดสินใจของคุณได้มาถึงแล้ว คำถามก็คือคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากเทรนด์ที่กำลังมาแรงนี้ รวมไปถึงอีก สี่ เทรนด์ที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้น เพื่อจะนำมันมาเปลี่ยนแปลงอนาคตการเงินของคุณได้ยังไง ถ้างั้นตอนนี้ผมขออนุญาตนำพาคุณไปพบกับสิ่งที่พิเศษสุด โอกาสที่คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จาก ห้า เทรนด์ที่กล่าวมาในข้างต้นนี้พร้อมๆกัน นั่นคือ Social Media Online Buying Internet Automation Working from Home และแน่นอน Anti-Aging ที่จะสามารถสร้างรายได้มากมายให้กับคุณจากบ้านอันแสนสุขของคุณเอง มันเริ่มต้นที่บริษัท Anti-Aging จากประเทศอเมริกา มีชื่อเรียกว่า เจอเนส โกลบอล บริษัทนี้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นบริษัทผู้นำในด้านผลิตภัณฑ์ Anti-Aging ภายในระยะเวลาเพียง ห้า ปีเท่านั้น ผู้ก่อตั้งบริษัทคือคู่สามีภรรยา แลนดี้ เรย์ และวินดี้ รูอิส พวกเขาประสบความสำเร็จในฐานะของผู้ประกอบการ และได้บริษัทยักษ์ใหญ่มาไว้เป็นของตนเอง เขารู้วิธีขยายธุรกิจไปทั่วโลก พวกเขาได้ลงทุนเสี่ยงเพื่อขยายบริษัทไปมากถึง สองร้อย ประเทศโดยใช้เวลาเพียง สอง ปีเท่านั้น เจอเนส โกลบอล เป็นธุรกิจเครือข่ายที่เติบโตเร็วที่สุดจาก ห้าร้อย บริษัทในรายชื่อ และเป็นบริษัทที่โตเร็วเป็นลำดับที่ สาม ในสาขาของ Anti-Aging Products เจอเนสสร้างพนักงานที่มีความสามารถระดับท็อป และที่ปรึกษาด้านอาหารและยาแบบ First Class สร้างซอฟต์แวร์ System และจัดการเรื่องระบบขนส่ง เจอเนสสามารถทำยอดขายได้มากถึง แปดร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ และขยายไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาจ่ายเงินเป็นค่านายหน้าให้กับผู้ร่วมธุรกิจมากมายถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์เลยล่ะครับ นั่นทำให้เศรษฐีหน้าใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมากถึง สี่สิบ คน แถมยังมีระบบจ่ายเงินแบบอื่นอีกถึง หก แบบด้วยกัน ทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียง ห้า ปีเท่านั้น และที่พวกเขาสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Anti-Aging ที่ทันสมัยนี้ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Luminous ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนี้ได้ถูกจดลิขสิทธิ์และพัฒนาโดยศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขาได้ปฏิวัติวงการศัลยกรรมโดยการประยุกต์ใช้สเต็มเซลล์อันล้ำสมัย และด้วยเทคโนโลยีนี้มันสามารถที่จะลบเลือนอาการแก่ตัวก่อนกำหนด โดยการสร้างเนื้อเยื่อที่อ่อนเยาว์ในระดับของเซลล์ได้เลยทีเดียว คลินิกที่ได้นำผลิตภัณฑ์ Luminesce ไปทดลองใช้ได้เผยให้เห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ทดลองใช้ดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัด และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากไปแนะนำต่อให้เพื่อนๆ ผลิตภัณฑ์ต่อไปมีชื่อว่า Instantly Ageless เป็นไมโครครีมเป็นตัวที่แอนตี้ริ้วรอย มีประสิทธิภาพอยู่แนวหน้าของ Anti-Aging เทคโนโลยีเลยทีเดียว และวัตถุดิบหลักของมันคือ Alkaline เป็นเพปไทด์ที่ทำงานเหมือนโบท็อกซ์แต่ไม่มีเข็มนะครับ Instantly Ageless ใช้เวลาทำงานแค่เพียงไม่ถึง สอง นาทีก็สามารถแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่สุดยอดได้ มันสามารถที่จะลบเลือนริ้วรอยที่ทำให้เราดูสูงอายุ เช่น ถุงใต้ตา ตีนกา และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังย้อนผิวหนังให้กลับไปสู่ช่วงเวลาที่อ่อนเยาว์และสมบูรณ์กว่า อันต่อไปคือ Finiti Finiti เป็นสุดยอดผลงานของเจอเนสที่สร้างชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์สาขาต่อต้านริ้วรอยแบบธรรมชาติ และยังเป็นอาหารเสริมที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้ เทโลเมียร์เป็นตัวป้องกันที่อยู่ปลายสุดใน ดี เอ็น เอ ของเรา ในตอนที่เราเกิดมา เทโลเมียร์ของเราจะยาว แต่พอเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น ในขณะที่เทโลเมียร์ของเรานั้นจะสั้นลง ในขณะที่มันสั้นลงก็จะก่อให้เกิดริ้วรอยนั่นเอง ในฟินิตินั้นจะมีแค่เพียงส่วนผสมที่วิจัยมาแล้วจากด็อกเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยหลายต่อหลายคน ว่ามันสามารถที่จะช่วยยืดเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น และเป็นกุญแจนำพาไปสู่ชีวิตที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้น ต่อไปคือ Reserve Reserve เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และวัตถุดิบหลักของ Reserve ถูกเอาขึ้นพาดหัวเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้เปลี่ยนหนูทดลองที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ กลายเป็นหนูนักวิ่งมาราธอนโอลิมปิก แถมยังชะลอการแก่ของมันอีกด้วย นักวิจัยเชื่อว่าวัตถุดิบนี้ช่วยชะลอการแก่ตัวลงของเซลล์ และยังยืดอายุโดยการกระตุ้นยีนที่หลบซ่อนอยู่ภายในตัว ซึ่งเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการทำให้อายุยืนขึ้น วัตถุดิบนี้ถูกขนานนามว่าเป็นส่วนผสมชั้นนำในวงการ anti-aging ในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้เรายังมี เอ เอ็ม พี เอ็ม ที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญในการต่อสู้กับความแก่ชราในตัวของเราในแต่ละวัน แถมมันยังถูกพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เอ เอ็ม พี เอ็ม Essential ช่วยควบคุมสมดุลในร่างกายของเรา มันช่วยเพิ่มพลังงานและการตื่นตัวตลอดวัน แถมยังทำให้หลับสบายในยามค่ำคืน เพื่อให้ร่างกายของเราได้จดจ่อไปกับการฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอ และนอกเหนือจากนี้มันยังช่วยในการควบคุมน้ำหนักของเรา โดยการเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายของเรา นั่นมีผลทำให้ไขมันในร่างกายลดลง แถมยังสร้างเสริมมวลกล้ามเนื้อให้มากขึ้นอีกด้วย ผลการทดสอบจากคลินิกเผยให้เห็นว่าเพียงหลังจากการใช้งานแค่ ห้าถึงเจ็ด วัน ก็สามารถแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน และสุขภาพโดยรวมภายในแค่ สิบสอง อาทิตย์เท่านั้น และท้ายที่สุดนี้ก็คือ Zen Body Zen Body เป็นเซตรวมที่มุ่งเป้าไปในการควบคุมไขมัน และเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การที่เรามีหุ่นที่ดีและสุขภาพที่ดี ไม่ได้หมายถึงการกินน้อยๆ และออกกำลังกายมากๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คุณต้องการให้ระบบทุกอย่างในร่างกายของคุณทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ เซนบอดี้ช่วยคุณไปถึงจุดนั้นโดยการกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย ลดความอยากน้ำตาลและแป้ง และควบคุมความอยากอาหารในแต่ละวัน นอกจากนั้นยังช่วยในการ support คอเลสเตอรอลที่ดี และปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้คุณกลับไปรู้สึกเหมือนคุณคนเก่าอีกครั้ง หรือจะพูดให้ถูกก็คือคุณคนใหม่นั่นเอง ก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับว่าเจอเนสได้รับผลประโยชน์มากมายจากตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังมีผลิตภัณฑ์ anti aging ที่เยี่ยมยอดที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่แล้วคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากตลาดและผลิตภัณฑ์นี้ เพื่อที่จะสร้างรายได้ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ยังไง ก็ง่ายๆครับ ผู้มุ่งหวังที่เข้ามาร่วมกับเจอเนสจะได้รับค่าตอบแทนที่มากมาย และเป็นที่น่าพอใจอย่างมาก มันมีทั้งหมด หก วิธีที่คุณจะสามารถได้รับค่าตอบแทน และยังมีอีก สิบห้า ระดับให้ไต่ขึ้นไป และที่จริงค่าตอบแทนมันสูงมากจนตัวบริษัทสามารถที่จะสร้าง สี่สิบ เศรษฐีหน้าใหม่ ภายในเวลาแค่ ห้า ปี และตัวเลขนั้นก็สูงขึ้นตลอดเวลา และนอกเหนือจากนั้น เจเนส ยังมีแผนการจ่ายค่าตอบแทนที่สามารถทำให้คุณสร้างรายได้จากหลากหลายวิธี เช่นวิธีแรกก็คือ วิธีสร้างรายได้จากการหาลูกค้า หรือแนะนำสมาชิกใหม่ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นต้องทำการซื้อหนึ่งใน เจเนส Package ซะก่อน ต่อไปคือรายได้จากการสร้างทีม ซึ่งนั่นจะทำให้คุณและทีมได้รับรายได้หลังจากคนในทีมของคุณใช้สินค้าหรือบอกต่อสินค้านั่นเอง และคุณยังสามารถได้รับค่าตอบแทนสูงถึง สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ต่ออาทิตย์ แค่จากส่วนนี้เท่านั้น และต่อไปคือรายได้จากค่าลิขสิทธิ์จากการช่วยเหลือทีมงานให้ประสบความสำเร็จ และคุณยังสามารถได้รับส่วนหนึ่งของรายได้จากทีมของคุณ ลึกถึง เจ็ด ระดับเลยทีเดียว เช่นเดียวกับ Bonus Pool คุณจะสามารถได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลก คุณลองคิดดูนะครับว่ามันมากมายขนาดไหนกัน และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เจเนส ถึงได้สามารถสร้าง สี่สิบ เศรษฐีหน้าใหม่ให้ถือกำเนิดขึ้นได้ และคุณคิดว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถสร้างรายได้ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ง่ายๆครับ คุณต้องการระบบทำงาน และระบบทำงานนี้ได้ทำเตรียมไว้ให้คุณแล้ว เป็นระบบที่ง่ายที่จะเข้าใจ และเป็นระบบที่สร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญ และพวกเขาได้คัดกรองสิ่งที่จะทำให้คุณเสียพลังและเวลาออกไป และพวกเขาจะบอกในสิ่งที่คุณควรจะทำ และเวลาไหนที่คุณควรจะทำ Anti-aging Social Media Online Buying Internet Automation และ Work from Home ทั้ง ห้า เทรนด์นี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้น และตอนนี้คุณไม่ใช่แค่ได้รับโอกาสจากการใช้ประโยชน์จากทั้ง ห้า เทรนด์ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ แต่ยังได้รับโอกาสที่จะเข้ามาเรียนรู้ในระบบที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว แถมด้วยผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่จะคอยช่วย support และการันตีความสำเร็จของคุณ คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสร้างชีวิตในฝันของคุณ และสร้างความมั่นคงในอนาคตการเงินของคุณ ด้วยรายได้เสริมที่มันมีจะจะเพิ่มและก็เพิ่มในทุกๆวัน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะสามารถเลือกใช้ชีวิตแบบที่คุณเลือก คุณจะสามารถทำงานในเวลาที่คุณอยาก และที่ที่คุณอยาก และจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะเป็นหัวหน้า คุณจะเป็นผู้กุมอำนาจ และจะเป็นผู้กำหนดอนาคตการเงินของคุณเอง และตอนนี้ ขณะนี้คือทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อจะประสบความสำเร็จ ทั้งบริษัท ตลาด ผลิตภัณฑ์ แผนการจ่ายค่าตอบแทน เวลา ระบบ และการเรียนการสอน ทั้งหมดนี้จะสามารถทำให้คุณใช้ประโยชน์จากเทรนด์ต่างๆ ที่กำลังมาแรงทั่วโลก ที่ทำให้คุณสามารถมีชีวิตอยู่อย่างที่คุณวาดเอาไว้ ตอนนี้เรากำลังมองหาคนที่มีฝันและความมุ่งมั่น คนที่จะไม่นิ่งเฉยกับโอกาสอันเยี่ยมยอดที่ผ่านเข้ามา และลงมือทำมัน งั้นถ้าคุณเข้าใจแล้วถึงการตั้งใจทำงานหนัก เพื่อจะสร้างผลกำไรไปตลอดชีวิตของคุณ ถ้าเช่นนั้น พวกเราต้องการที่จะร่วมงานกับคุณ